ไม่พวกนี้เวลาถือถ้าจะไม่ให้หนักนะ มันเอาถืออย่างนี้ ถืออย่างนี้ ไว้ตอนผมอยู่โรงเรียนประจำอ่ะผมเป็นหนึ่งในทีมดับเพลิง ปี24โอเคเว้ย
เอาข้างบนก็น้อยกว่าดิ
ปี
รู้ช้ากว่าเขา มันก็ดังพร้อมกันเปล่า
24สิงหา2แล้วจุดรวมพลอยู่ ตอนนี้นะครับเรากำลังซ้อมการหนีไฟนะครับที่ตึกของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเราลงมาทีละชั้นของผมนี่ของชั้น 9 ครับมีธงเป็น Emergency Leader อยู่นะครับเวลาเดินลงเวลาไฟไหม้อย่าลงลิฟต์นะครับเดินลงบันไดค่อยๆเดินอย่าวิ่งนะครับแล้วค่อยๆทยอยออกมาแล้วเราก็มาพบกันที่จุดรวมพลของแต่ละชั้นนะครับแล้วก็มานับกันว่ามากันครบหรือเปล่าปรากฏว่าวันนี้ครับ ลูกน้องผมหายไปหนึ่งคนเดี๋ยวจะต้องไปตามหาว่าขี้เกียจลงมาหรือว่าลงลิฟต์มาห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาดนะครับแล้วเดี๋ยวขากลับเรามาเดินกลับขึ้นไปชั้น 9 ด้วยกันครับ
ครับเป็นหัวหน้าสถานีดับเพลิงและกู้ภัยภูเขาทองนะครับ ก็ได้ร่วมในเรื่องของการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟให้กับทางกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับก่อนนะหากว่าไม่สามารถที่จะทำการระงับเหตุได้ นะครับหรือแม้แต่บุคลากรทุกท่านเนี่ยนะออกจากอาคารที่เกิดเหตุลงมายังจุดรวมพลนะครับสำหรับจุดรวมพลตรงนี้นะเป็นจุดสำรองนะครับ จุดจริงๆก็คือจะอยู่ด้านนอกอาคาร หลังจากนั้นเขาจะดังเป็นแซนด์วิชคู่ขนานกับชั้นที่เกิดเหตุชั้น 7 หลังจากนั้นกริ่งที่ดังก็คือชั้นเพื่อต้องการที่จะทยอยอพยพนะเราจะเอาชั้นที่เกิดเหตุชั้นที่อันตรายที่สุดออกมาก่อนหลังจากนั้นเอาชั้นที่อันตรายรองลงมารถคันแรกนะหน้าตาจะดูหล่อดูเท่เหมาะสมกับคนขับนะเขาเรียกว่ารถจักรยานยนต์ดับเพลิง รถคันแรกนะครับนะเขาเรียกว่ารถจักรยานยนต์ดับเพลิงมีน้ำที่น้ำพร้อมโฟมย้ำนะครับน้ำพร้อมโฟมนะครับนะเพื่อทำการช่วยระงับเหตุ เบื้องต้นเลยนะครับจุดตรงนี้เราเรียกว่าจุดจอดรถดับเพลิงนะสังเกตด้านขวามือของท่านครับเขาจะมีป้ายขาวๆที่เขียนว่า เมื่อ กับทางผู้อำนวยการดับเพลิงของทางกรมแล้วนะครับก็จะทำการเข้าพื้นที่เพื่อขออนุญาตเข้าพื้นที่ทำการระงับเหตุนั่นหมายความว่าด้วยความที่เราเนี่ยเป็นหน่วยงานราชการเนาะหรือแม้แต่พูดง่ายๆเลยอาคารสถานที่ใดก็ตามเนี่ยเราจะพยายาม
แต่ละจุดนะครับในอาคารสูงแบบนี้ เวลาเราซ้อมดับเพลิงกัน มันก็สนุกสนานเฮฮาดีนะครับแต่ว่าเวลาเกิดเหตุจริงๆแล้ว มันไม่สนุกแบบนี้เมื่อสักครู่ผมขอให้ทางฝ่ายสถานที่ไปเคลียร์ต้นไม้ตรงหัวจ่ายน้ำประปาตรงนู้นสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็เวลาเราอยู่กันในตึกนะครับไม่แน่ใจว่ามีใครได้มีโอกาสไปฝึก CPR ไหมนะครับการฝึกผายปอดการใช้เครื่อง AED ต่างๆเหล่านี้ผมให้ความสำคัญมากเพราะอย่างเมื่อสักครู่ที่ทางท่านหัวหน้าได้บอกนะครับช่วงเวลาเพียงเสี้ยววินาทีมันทำให้คนมีชีวิตหรือเสียชีวิตได้อันนี้ผมเห็นมากับตาแล้วนะครับก็ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่นะครับขอบคุณมากหวังว่าคงไม่ต้องใช้เวลาจริงๆนะครับก็แค่ซ้อมกันก็พอนะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับอะไรที่จะเป็นเหตุของเพลิงไหม้นะครับ อย่าเอารัฐมนตรีไปอ้างว่ารัฐมนตรีใช้งานหนักก็เลยกองกระดาษสุมหัวนะครับทำให้เป็นบ่อเกิดของเพลิงไหม้ได้แต่ว่าก็ขอให้เป็นหูเป็นตานะครับรักษาตึกของเราให้ดีเรามีตึกหนึ่งในอาคารที่สวยที่สุด ในทุกๆกระทรวงแล้วนะครับที่แน่ๆใหม่กว่ากระทรวงทรัพย์ที่ผมเคยอยู่หลายสิบปีเลยนะครับก็ขอบคุณพวกเราทุกๆคนแล้วก็เดี๋ยวก็ลิฟต์ยังไม่เปิดมั้งเดินกลับขึ้นไปทีละชั้นก็แล้วกันนะจ๊ะอ้าวขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อนุญาตหันมาด้านนี้